ความจำในโทรศัพท์เต็ม แล้วไงคะ เพราะเรามี GooglePhotos หลาย ๆ คนคงจะเซ็งไม่น้อยนะคะ เวลาเจอปัญหาเรื่องความจำในโทรศัพท์เต็ม หรือเจอปัญหาเรื่องพื้นที่ใช้สอยในการใช้งานเหลือน้อยนะคะ เวลาจะอัปโหลดถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ จะบันทึกหรือจัดเก็บอะไรก็ไม่ได้ วันนี้เรามีตัวช่วยที่จะประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลไปได้เยอะเลยล่ะค่ะ นั่นก็คือ GooglePhotos อาจจะมีคนรู้ไปบ้างแล้วนะคะว่า GooglePhotos เนี่ยเป็นการจัดเก็บรูปภาพวิดีโอ และที่สำคัญยังช่วยให้เราประหยัดพื้นที่ไปได้อีกเยอะเลยค่ะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้วันนี้เราจะพาไปดูกันค่ะ ก่อนหน้านี้ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะ พนักงานของทาง Google ได้มีการยืนยันว่าจะมีการปิดระบบ Automatic Backup และการซิงค์ข้อมูลออกไป และล่าสุดนะคะ Google ตอนนี้หลังจากสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า เริ่มจะบรรเทาลงในบางประเทศทำให้บริการดังกล่าวกลับมาเปิดให้บริการอีกครั้ง และที่นี้เรามาดูกันนะคะว่า GooglePhotos เนี่ยเขามีประโยชน์อะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยทำการดาวน์โหลดก่อนเลยค่ะ เราดาวน์โหลด GooglePhotos มาแล้วนะคะ จากนั้นให้เราเข้าไปในแอปเลยค่ะ แล้ว Google ก็จะขึ้นข้อความมานะคะ เพื่อทำการขออนุญาตต่างๆ ให้เรากดอนุญาตนะคะ หลังจากกดอนุญาตเรียบร้อยแล้วนะคะ Google ก็จะขึ้น Gmail มาให้เราเลือก Gmail ที่จะใช้บันทึกข้อมูลก็กดไปเลยค่ะ Backup อ่าในหน้าต่อไปนะคะก็จะมีให้เลือกว่าเราจะจัดเก็บข้อมูลแบบไหนดี ระหว่างคุณภาพสูงกับแบบต้นฉบับนะคะ ถ้าเราเลือกจัดเก็บแบบคุณภาพสูงเนี่ยเราจะจัดเก็บได้แบบไม่จำกัดเลย ถ้าไฟล์ไหนที่มีขนาดใหญ่มากๆ การจัดเก็บแบบคุณภาพสูงก็จะทำการบีบอัดไฟล์รูปภาพให้ เหลือความละเอียดที่ประมาณ สิบหก ล้านพิกเซล ซึ่งอิ่มก็มองว่า สิบหก ล้านพิกเซลก็ถือว่าชัดมากแล้วนะคะ และถ้าเป็นไฟล์วิดีโอก็จะบีบให้อยู่ที่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี ซึ่งก็ถือว่าชัดแจ๋วเหมือนกันค่ะ แต่ถ้าหากว่าเราเลือกเก็บแบบต้นฉบับดั้งเดิมเนี่ย เวลาเราเซฟรูปหรือวิดีโอที่มีคุณภาพสูงมากๆ เราก็จะได้ไฟล์ขนาดเท่านั้นเลย แต่ปัญหาก็คือพื้นที่มีจำนวนจำกัด และถ้าหากว่าต้องการที่จะเพิ่มเนี่ย ก็จะต้องเสียเงินเพิ่มอีกค่ะ ดังนั้นอิ่มจึงเลือกจัดเก็บข้อมูลแบบคุณภาพสูงค่ะ เพื่อที่จะจัดเก็บข้อมูลได้แบบไม่จำกัด ต่อไปจะให้เลือกนะคะว่าเราจะซิงค์ข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตมือถือ เมื่อเราไม่ได้ใช้งาน Wi-Fi หรือไม่ ตรงนี้อิ่มแนะนำนะคะว่าไม่ดีกว่าค่ะ เพราะมันจะทำการซิงค์ข้อมูลอัตโนมัติ และทำให้เราเสียอินเทอร์เน็ตไปเปล่าๆ และถ้าใครที่อินเทอร์เน็ตมีจำกัดนะคะ ยิ่งไม่ควรเลยค่ะ จากนั้นให้กดยืนยันค่ะ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้รูปภาพและวิดีโอต่างๆนะคะ ก็กำลังทำการสำรองข้อมูลเพื่อมาอยู่ในนี้แล้ว และถ้าใครอยากจะลบภาพต้นฉบับในเครื่องนะคะ ก็ให้กดไปที่ขวามือบนนี้เลยนะคะ จากนั้นเลือกตั้งค่า photo ค่ะ กดจัดการพื้นที่จัดเก็บข้อมูลค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเพิ่มพื้นที่ว่างค่ะ เสร็จแล้วที่นี้นะคะ Google จะขึ้นไฟล์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไฟล์รูปภาพหรือวิดีโอที่เราต้องการที่จะนำออก จากนั้นก็กดนำออกได้เลยค่ะแค่นี้นะคะ รูปภาพที่อยู่ในเครื่องของเราก็จะหายไปแล้วค่ะ แถมยังได้พื้นที่การใช้งานกลับมาด้วย แล้วรูปภาพและวิดีโอของเราทั้งหมดนะคะ ก็จะย้ายมาอยู่ใน GooglePhotos แทน แค่นี้ก็สามารถจัดเก็บข้อมูลได้แบบไม่จำกัดแล้วค่ะ และที่อิ่มชอบมากเกี่ยวกับ Google Photo นะคะ ถ้าหากว่าเรามีการเปลี่ยนเครื่องหรือเครื่องของเราเนี่ยมีการสูญหาย แค่เราเข้า Google Photo นะคะ แล้วก็ซิงก์กับ Gmail ที่เราล็อกอินไว้แค่นี้รูปภาพของเราก็จะกลับคืนมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ Google Photo ที่อิ่มเอามาฝากในวันนี้ มีประโยชน์มาก ๆ เลยใช่ไหมล่ะคะ เล่นโทรศัพท์ไป เซฟข้อมูลไป รูปภาพของเราก็จะเด้งเข้ามาอยู่ใน Google Photo โดยอัตโนมัติเลยค่ะ ถ้าไม่โหลดมาใช้เนี่ยระวังความจำเต็มนะคะ และถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือว่าแท็กบอกเพื่อนๆกันด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย